ครับไปพูดถึงเบื้องหลังเกมศึกฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนลีกเกมนัดที่ สอง โซนบนกันหน่อยนะคุณผู้ชมฮะก็เป็นเกมที่สนามกีฬาศรีนครลำดวนนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะฮะจ่าฝูงของในโซนนี้เนี่ยเปิดบ้านเจอกับบ้านค่ายยูไนเต็ดนะครับโดยผลงานในเกมแรกเนี่ยฝั่งเจ้าถิ่นนะครับลำดวนเพลิงนะฮะศรีสะเกษเนี่ยบุกไปเก็บชัยมาได้นะครับไปเอาชนะทางพิษณุโลกยูนิตี้มาสองประตูต่อหนึ่งนะฮะส่วนบ้านค่ายยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเสมอกับสายมิตรกบินยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะก็มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับซึ่งเกมในครึ่งแรกนะครับในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าศรีสะเกษนี่คุมสถานการณ์ได้ดีอย่างมากนะครับซึ่งพวกเขาเองก็เล่นได้อย่างรัดกุมนะครับแล้วก็ใส่จังหวะฉาบฉวยเล่นงานทางฝั่งทีมเยือนนั่นเองนะครับแม้ว่าดูฝั่งทีมเยือนจะมีโอกาสครองบอลได้เยอะก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะหาช่องเจาะเข้าทำเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝั่งเจ้าถิ่นศรีสะเกษเนี่ยนะฮะอาศัยจังหวะฉาบฉวยด้วยเขาถนัดนะครับยิงขึ้นนำไปก่อนนาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับจากจังหวะลูกเปิดยาวของสุธีจันทรนะครับซึ่งก็เป็นทางดานิโล โลเปซเซซาริโอเนี่ยหลุดกับดักนำหน้ายิงเข้าไปนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำในครึ่งแรกนะครับจากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ยังเป็นศรีสะเกษที่คุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วพวกเขาเองก็โหเล่นแบบเขาเรียกว่าแม้ว่าดูรูปเกมอาจจะไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ครองบอลเยอะนะครับแต่พวกเขาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเน้นจังหวะฉาบฉวยแล้วก็เล่นรัดกุมอย่างมากนะครับ มาได้ประตูที่สองนาทีที่ห้าสิบแปดครับจังหวะลูกทุ่มไกลเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับวงศกรแสนราชาเนี่ยทุ่มไปให้ทางดานิโลโลเปซเซซาริโอคนเดิมนะครับได้โขกเดียวๆครับเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหทำให้สถานการณ์สามแต้มของศรีสะเกษก็อยู่ในกำมือของพวกเขานะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาถอยลงไปตั้งรับกันลึกนะครับฝั่งเจ้าถิ่นปล่อยให้บ้านค่ายเนี่ยครองบอลบุกใส่แล้วก็ขึงเกมรุกอยู่ได้หลายนาทีเลยนะครับแล้วก็ฝั่งทีมเยือนเนี่ยมาได้ประตูตีไข่แตกจากลูกยิงไกลสุดงามของสิทธินนท์เกตแก้วนะครับตัวสำรองนะครับที่ปลุกความหวังของฝั่งทีมเยือนขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยรูปเกมต้องบอกเลยว่าฝั่งบ้านค่ายก็ทำได้ดีนะฮะเพียงแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยนะครับมันหายากหาเย็นจริงๆนะครับมันหาจังหวะในพื้นที่สุดท้ายยากมากนะครับจบเกมนะครับเป็นศรีสะเกษเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหผลงานสองเกมแรกเก็บหกแต้มเต็มนะครับมีโอกาสที่จะต่อยอดไปสู่การลุ้นตั๋วเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติก็เป็นไปได้นะครับกับหกแต้มตรงนี้นะครับซึ่งก็เหลือโปรแกรมอีกสามเกมก็รอติดตามกันดูนะฮะซึ่งศึกไทยลีกสามนะครับก็จะมีถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนะครับก็รอติดตามได้นะครับที่ช่อง เอ็น บี ที เอช ดี สอง นะคุณผู้ชมมาได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองคู่นะครับส่วนข่าวสารก็ติดตามได้ที่ Siamsport ทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ฝากไปด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ